ครับ สวัสดีครับ การเสี่ยงทาย random วันนี้มากันในหัวข้อ ลึกๆแล้วเขาคิดยังไงกับคุณ เออ ดูได้ทุกราศีนะครับ เป็นการเสี่ยงทายนะครับ คลิปวิดีโอนี้ผมจัดทำขึ้นด้วยตัวผมเองเพียงคนเดียว ไม่มีทีมงานไม่มีลูกศิษย์ใดๆทั้งสิ้นนะครับ ใครบอกเป็นทีมงานผมอย่าไปเชื่อเขานะครับ สมัยนี้มีคนแปลกๆมากมายวิธีเอาตัวรอดคือ อย่าเชื่อคนง่ายและอย่าโอนเงินให้ใคร โอเค มาดูกันนะ การทำนายเสี่ยงทายนี่ผมอ้างอิงตามแนวทางของไพ่ทาโร่สากลผมไม่ได้มีพลังวิเศษใดๆนะครับ ดูเพื่อความบันเทิงดูเป็นแนวทางดูเป็นกำลังใจนะ เรามาส่งมอบสิ่งดีๆให้กัน การเสี่ยงทาย random แบบนี้ คลิปนี้ไม่มีวันหมดอายุ ดูเมื่อไหร่ก็ได้ เปิดมาเจอเมื่อไหร่ดูเมื่อนั้นเลยนะครับ อ่า ลึกๆแล้วเขาคิดยังไงกับคุณ มาเสี่ยงทายเปิดไพ่กันไปตอนนี้ด้วยกันเลยนะครับ ผมขออนุญาตเป็นตัวแทนเปิดไพ่เสี่ยงทายแทนให้คุณนะครับ วันนี้คุณได้ไพ่ โอ้โหหกดาบ Six of Swords ไพ่ดาบปกติส่วนใหญ่จะเป็นไพ่อุปสรรคยกเว้นหกดาบนะหกดาบมันเป็นข้อยกเว้นของไพ่ดาบหมายถึงระยะห่างทางไกลการเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลตามภาพแบบนี้ หมายความว่าอย่างไร หมายความว่าตอนนี้คุณกับคนที่คุณนึกถึงอยู่ อยู่ห่างไกลกันหรือไม่ เป็นคนต่างชาติต่างภาษาต่างถิ่นต่างแดนหรือไม่ หรือแม้แต่เป็นคนชาติเดียวกันที่ไปอาศัยอยู่ในต่างถิ่นต่างแดนแบบนี้นะครับ แต่ต้องเป็นคนที่รู้จักกันแล้วนะ ถ้าเป็นใครก็ไม่รู้อยู่ๆทักมาตีสนิททักมาคุยอย่างนั้นไม่ใช่นะครับ ต้องเป็นคนที่รู้จักกันดีอยู่แล้ว แต่มีความห่างกันเกิดขึ้น หรือความหมายหนึ่งก็คือคุณมีแนวโน้มที่อยากจะเดินทางไปหาใครสักคนหรือเปล่าตอนนี้ หรือใครกำลังนัดแนะอยากจะมาหาคุณ ย้ำนะว่าต้องรู้จักกันแล้ว เออ รู้จักกันเป็นอย่างดีด้วย ถ้าใครก็ไม่รู้ก็มาตีสนิทอย่าไปคุยนะครับ ระวังโดนหลอกนะ อืม แล้วก็ ลึกๆแล้วเขาคิดยังไงกับคุณ เออ ลึกๆแล้วเขาคิดยังไงกับคุณ ขอให้ไพ่ช่วยบอกทีนะครับ ทำสมาธิทำใจสบายๆนะครับ อืม โอ้โหหกถ้วย น่ารักน่าเอ็นดูหกถ้วย Six of Cups หกถ้วยหกดาบ นอกจากจะเป็นคนที่อยู่ห่างไกลกันแล้วยังเป็นคนเก่าๆในความสัมพันธ์ พอบอกคนเก่าๆบางคนยี้เลยบอกไม่เอาคนเก่าได้ไหมอย่าเพิ่ง คนเก่าๆในที่นี้ไม่ได้หมายถึงแฟนเก่า หรือคนที่เคยทำให้คุณเจ็บช้ำน้ำใจ หกถ้วยเป็นคนเก่าที่ดี คนเก่าที่ดีกันแต่มีเหตุต้องไกลกัน ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเก่าคนใน connection เดิมๆเพื่อนของเพื่อนคนที่ญาติแนะนำมาหรือใครก็แล้วแต่ย้ำว่าต้องดีต่อกัน ถ้าใครเคยทำไม่ดีกับคุณไว้ตัดทิ้งได้เลยไม่ใช่นะครับ หกถ้วยคือคนเก่าๆที่ดีต่อกัน แต่มีอันต้องจำใจจำจากห่างกันไปแบบนี้ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งโดดเด่นที่เพื่อนเก่าหรือคนที่เคยคุยคุยกันอยู่ หรือแม้แต่เคยจีบจีบกันแล้วไม่ได้ลงเอยกันแบบนี้มีโอกาสที่จะวนกลับมาสร้างสรรค์สิ่งดีๆให้คุณเออ ย้ำว่าต้องเป็นคนเก่าๆที่นิสัยดี ไม่เคยมีปัญหากัน หรืออย่างมากก็คือเคยเข้าใจผิดกันแล้วดีกันแล้วแบบนี้นะครับ ใครที่เคยทำให้คุณเจ็บใจไม่ใช่ตัดทิ้งได้เลย หกถ้วยนี้คือคนเก่าที่ดีกัน อืม คนคุ้นเคยกันเองนี่แหละนะ ใช่คนที่คุณนึกถึงอยู่หรือเปล่า คนเก่าคนไกลมีแนวโน้มจะกลับมาหาหรือไม่ เออ มาดูซิว่าเขาเป็นลักษณะยังไง ใช่คนที่คุณคิดถึงอยู่หรือเปล่า ใช่ The Chariot ใบนี้เป็นตัวแทนของคนที่อยู่ห่างทางไกลต่างชาติต่างภาษาได้ คนที่กำลังเดินทาง คนที่ชีวิตต้องเดินทางบ่อยๆ เดินทางเยอะๆ แล้วยังเป็นตัวแทนของราศีกรกฎอีกด้วยนะครับ คุณเกี่ยวข้องกับคนราศีกรกฎหรือไม่อย่างไรนะ ใบนี้บ่งบอกว่าคนคนนี้นอกจากจะอยู่ห่างไกลแล้วเขายังมีแผนการมี plan ที่จะเดินทางมาหาคุณ ไม่ว่าจะมาเซอร์ไพรส์มาร่วมงานวันเกิดมาแสดงความยินดี หรือมาพบปะสังสรรค์ใดๆก็แล้วแต่ แม้แต่มาเจอกันเฉยๆด้วยความคิดถึงก็เป็นไปได้ คนคนนี้เตรียมการเดินทางแล้ว และในทางกลับกันคุณเองที่กำลังเตรียมการเดินทางถูกไม่ถูก เอ้ยงานนี้มี reunion มีการนัดพบกันแน่ๆ ในกรณีที่บางท่านไม่ได้มี plan จะพบปะใคร แสดงว่าใบเมื่อกี้นี้คือความคิดถึงกันทางใจ ตัวยังไม่ได้เดินทางแต่ใจไปถึงกันแล้วก็ได้เช่นกันนะครับ มาดูกันต่อนะ เออ ลึกๆแล้วเขาคิดยังไงกับคุณ คนที่คุณนึกถึงอยู่ตอนนี้ลึกๆแล้วเขาคิดยังไงกับคุณ โอ้โห The Lovers ไพ่คู่รักออกมาแล้ว ใช่คนที่คุณเคยจีบกันหรือเปล่า คนที่คุณนึกถึงอยู่ตอนนี้ หรือคุณกำลังไปจีบเขาก็ได้นะ การเสี่ยงทาย random แบบนี้เป็นการดูพลังงานโดยรวมภาพกว้าง ไม่เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง เพราะฉะนั้นพลังงาน The Lovers นี้ตีความไปถึงคนที่คุณกำลังจีบกันอยู่ตอนนี้ก็ได้ หรือจะเป็นคนเก่าที่ดีต่อกันที่จะย้อนกลับมาก็ได้ ใครก็แล้วแต่ที่มีความรู้สึกดีๆให้กันนับรวมได้ทั้งหมดเลย ใบนี้บ่งบอกดีว่าความสัมพันธ์มีแนวโน้มดีขึ้น ไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบใดก็แล้วแต่ อย่างน้อยที่สุดคือเพื่อนที่ดี รักกันแบบเพื่อนก็ได้กัลยาณมิตรที่ดีเกื้อกูลกันก็ได้ หรือกำลังจีบกันมีโอกาสพัฒนาให้สถานะกันก็ได้ หรือแม้แต่คบกันแล้วรักกันแล้วเป็นแฟนกันแล้วมีการห่างไกลกันมีโอกาสได้กลับมาเจอกันใหม่นะบางคนบางคนอยู่ห่างกันไปไปมามาห่างห่างหายหายมีโอกาสได้กลับมาใกล้ชิดกัน และที่สำคัญไปกว่านั้นถ้าคุณรักกันอยู่แล้วรักกันดีงามอยู่แล้ว คุณมีโอกาสลงเอยกันสูงมากกับใบนี้ The Lovers และทำนายเพิ่มเติมได้จากความหมายจากตำราสากล The Lovers นี้คุณมีโอกาสเป็นลูกรักสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ด้วยช่วงนี้ ไม่ว่าคุณจะมีคนในใจหรือไม่คุณจะเป็นลูกรักสิ่งศักดิ์สิทธิ์คิดอ่านการใดมีโอกาสสมหวังทุกเรื่องไม่เฉพาะเรื่องความรักนะครับ เออ มาดูกันต่อสิ ดีงามจริงๆแบบนี้ เรื่องเชียร์ให้คนรักกันเราถนัด <laughs> สมัยนี้คนเกลียดกันเยอะแล้วนะครับ เรามารักกันดีกว่า ใครเขาจะยังไงเขาจะมีปัญหาอะไรกันก็เรื่องของเขาเราอย่าไปแตะต้องปัญหาคนอื่น พระท่านว่าทำตัวเองให้ดีแล้วเดี๋ยวอย่างอื่นดีเองนะครับ ทำตัวเองให้ดีเดี๋ยวอย่างอื่นดีเอง เดี๋ยวอย่างอื่นดีเองเฮ้ยสี่ไม้เท้า เปิดกันเห็นเห็นเออคุณก็เห็นพร้อมผมนะครับนี่คือเสน่ห์ของการเสี่ยงทาย random เราพยากรณ์สิ่งที่ยังไม่เกิดจากหน้าไพ่นะทำนายตามตรงสี่ไม้เท้า Four of Wands ไพ่แห่งความสำเร็จการเฉลิมฉลองยินดีซุ้มประตูวิวาห์ใบนี้ความหมายที่หนึ่งคือการเฉลิมฉลองใดๆก็ได้ไม่เฉพาะเรื่องความรักคุณมีโอกาสประสบความสำเร็จถ้าคุณกำลังไปเรียนพิเศษเพิ่มเติมหรือศึกษาต่อใดๆหรือทำการงานใดก็แล้วแต่คุณมีโอกาสประสบความสำเร็จเฉลิมฉลองในสิ่งที่คุณทำอยู่และอีกความหมายหนึ่งที่พลาดไม่ได้เลยคือการแต่งงานวันนี้มีทั้งโอ้โหหกถ้วย The Lover สี่ไม้เท้า ถ้าคุณที่คิดจะแต่งงานอยู่วางแพลนแต่งงานอยู่คุณจะได้แต่งงานสมหวังดังใจถ้าคุณที่ยังไม่มีใครกำลังมองหาคนรักมองหาคู่ใจมองหาหวานใจอยู่คุณจะเจอคนดีเข้ามาในชีวิตถ้าคุณเล็งๆใครอยู่คุณจีบๆใครอยู่คุณมีโอกาสสมหวังนะครับ ไม่ธรรมดา หน้าไพ่ดีเราก็ต้องทำนายดีนะครับทำนายกันไปตามหน้าไพ่นี่คือเสน่ห์ของการเสี่ยงทาย นะ อ่าที่หลายๆคนชื่นชอบ ดูได้ทุกราศีไม่จำกัดคุณเป็นใครก็ดูได้และคลิปนี้ไม่มีวันหมดอายุดูเมื่อไหร่ก็ได้เปิดมาปุ๊บดูได้ปั๊บเออ โอ้โห The Moon มีคนคิดถึงกันคนไกลที่ว่ากำลังคิดถึงกันอย่างมากถ้าคุณกับเขาตัวไกลใจห่างคุณและเขาคิดถึงกันมากตอนนี้แต่ถ้าคุณไม่ได้ห่างกันมากนักอาจจะมีช่องว่างบางอย่างระหว่างใจที่มีความคิดไม่ตรงกันหรือแม้แต่ความกังวลที่ไม่บอกกันคุณกับเขาอาจจะมีชีวิตปกติสุขดีแต่มีความกังวลลึกๆบางอย่างเช่นว่ากังวลสถานการณ์โลกกังวลเศรษฐกิจกังวลเรื่องการงานหรือแม้แต่บางท่านกังวลเรื่องส่วนตัวเป็นเสาหลักครอบครัวมีภาระต้องแบกดูแลพ่อแม่พี่น้องแบบนี้ความกังวลเกิดได้หลายอย่างแต่ขอให้เชื่อมั่นว่าจะเกิดสิ่งดีในชีวิต ขอให้คุณเชื่อมั่นในไพ่สี่ไม้เท้าความเฉลิมฉลองยินดีกำลังจะเกิดขึ้นกำลังจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นนะครับนะ รวมไปถึงการแต่งงานด้วยก็ได้แล้วก็อืม ไม่ธรรมดาดวงวันนี้ ลึกๆแล้วเขาคิดยังไงกับคุณอยู่ โอ้โห The Star อืมไพ่ spoil เอาใจเรามากนะ คุณเห็นพร้อมผมนะครับ The Star นะ The ใบนี้ออกมา The Star มันมีความหมายหลายอย่างอย่างแรก ๆ คือการฟื้นฟูเยียวยาหัวใจซึ่งกันและกัน การมาเติมเต็มซึ่งกันและกัน และอย่างที่สองตรงตัวเลยคือเขารู้สึกชื่นชมคุณมาก ลึกๆแล้วเขาชื่นชมคุณเขามองคุณในแง่ดีมาก คุณมีโอกาสที่จะเป็นคนเด่นคนดังได้ในสังคมของคุณ คนเด่นคนดังไม่ได้หมายถึงดารานักแสดงศิลปินคนบันเทิงเสมอไป แต่หมายถึงอาชีพใดก็ได้ ที่มีความโดดเด่นในแวดวงของตัวเองแบบนี้ The Star คุณจะมีความก้าวหน้าในชีวิตนะอย่างแรกนะ เอาตัวคุณก่อนคุณจะมีความก้าวหน้าในชีวิต มีความเติบโตเจริญเติบโตก้าวหน้าในสังคมของคุณ และถ้าถามถึงใจเขาลึกๆเขามองคุณอย่างไร เขามองคุณที่สุดเป็นสุดยอดดวงใจเลยตอนนี้ไม่ว่าจะในฐานะอะไรก็แล้วแต่ อันนี้เราไม่ได้อวยกันเวอร์เกินกว่าเหตุเราทำนายตามหน้าไพ่ The Star มาขนาดนี้ก็ต้องทำนายเป็นอย่างอื่นไม่ได้นะครับ เขามองคุณดีมาก คุณสวยสุดหล่อสุดดีสุดในสายตาเขาหรือเธอเลยนะครับ ไม่ว่าคุณจะเป็นใครเขาจะเป็นใครก็แล้วแต่ที่สำคัญนอกเหนือจากการมองของเขาความรู้สึกลึกๆของเขาแล้ว คุณมีโอกาสเจริญก้าวหน้าเป็นอย่างสูงรับพลังงานดีๆไว้รับกำลังใจไว้นะ มันอาจจะยังไม่เกิดขึ้นทันทีนะครับ พลังงานดูเสี่ยงทายแบบนี้มันสามารถคลาดเคลื่อนได้ เออ มีความคลาดเคลื่อนทางเวลาได้ บางท่านสงสัยว่าทำไมเอ้ยมาดูดวงเหมือนกันได้ผลไม่เหมือนกัน เพราะแต่ละท่านเกิดมาวาสนาบุญกรรมไม่เท่ากันนะครับ ต้องขยันทำความดีนะ จึงจะได้ผลดีนะครับ ดวงดีแล้วอยู่เฉยๆไม่ได้นะ แล้วก็อืม โอ้โหอัศวินไม้เท้า Knight of Wands คนคนนี้ลึกๆภูมิใจในตัวคุณมาก เขามองว่าคุณเป็นคนเก่ง หรืออีกความหมายหนึ่งก็คือเขาอยากเข้ามาใกล้ชิดคุณเพื่อที่จะได้พัฒนาเติบโตไปด้วยกันแบบนี้ก็ได้ หากคุณกับเขามีการร่วมมือร่วมใจร่วมแรงร่วมใจร่วมกันทำงานใด ๆ อยู่แล้ว หรือมีหุ้นส่วนทำธุรกิจทำงานร่วมกัน ใบนี้เป็นนิมิตหมายอันดีว่าคุณกับเขาจะเติบโตไปด้วยกันอย่างแน่นอน เอ๊ะและธาตุไฟก็เด่นนะครับ วันนี้ธาตุไฟเด่นธาตุน้ำเด่นเป็นพิเศษเลย แล้วก็แต่ก็ดูได้ทุกธาตุทุกราศีนะ ดังกล่าวไปแล้วนะครับ แล้วก็ ลึกๆแล้วเขาคิดยังไงกับคุณ ผมว่าเขาอยากแต่งงานกับคุณอยากครองคู่ โอ้โห The Fool คนคนนี้พร้อมเข้ามาหาคุณ คนคนนี้มีจิตอิสระแล้วตอนนี้ที่ผ่านมาอาจจะมีความตึงเครียดบางอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องส่วนตัวดังกล่าว การเป็นเสาหลักครอบครัวดูแลงานกิจการงานส่วนตัวดูแลพ่อแม่พี่น้อง เครียดจากการงานหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่ตอนนี้เขาเคลียร์หลายอย่างได้แล้วจิตเขาเป็นอิสระแล้วเขาเริ่มโล่งโปร่งใจแล้วเขาจะเข้าหาคุณมากขึ้นเท่าที่จะเป็นไปได้ ถ้าเป็นคนไกลเขาจะติดต่อหาคุณบ่อยขึ้น หรือมีโอกาสเจียดเวลาแบ่งเวลามาเดินทางมาหาคุณเท่าที่จะทำได้ แต่ถ้าเป็นคนใกล้กันแปลว่าคุณกับเขาจะได้พบปะกันมากขึ้น หรือบางท่านคุยกันทุกวันถูกไม่ถูกคุยกันคอลกันวันละสามเวลาหลังอาหารแบบนี้ในบางท่านนะบางท่านบางท่านเท่านั้น ส่วนบางท่านที่อาจจะยังไม่สะดวกก็อาจจะนัดพบปะกันเป็นบางเวลา แต่ที่แน่ๆทั้งคุณและเขาตอนนี้มีจิตใจอิสระไม่ยึดติดไม่กังวลกับสิ่งใดๆอีกต่อไปแล้วพลังงานความกังวลคลี่คลายความอิสระทางใจกลับคืนมาเออ แหมไม่ธรรมดา คนที่รักกันอยู่ดีๆเตรียมตัวแต่งงานได้นะวันนี้ย้ำอีกทีสี่ไม้เท้าไม่ธรรมดาวันนี้มีไพ่แต่งงานไพ่เฉลิมฉลองถ้าคุณไม่ได้คิดแต่งงานคุณจะได้เฉลิมฉลองเรื่องอื่น การงานคุณอาจจะประสบความสำเร็จมีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือได้งานใหม่ที่ดีกว่าเดิม หนึ่งไม้เท้าพูดไม่ทันขาดคำมีโอกาสได้งานใหม่ที่ดีกว่าเดิมกรณีที่คุณไม่ได้คาดหวังเรื่องความรักหนึ่งไม้เท้านี่คืองานใหม่กิจการใหม่ความโชคดีใหม่ๆด้านการงานโปรเจกต์ใหญ่สิ่งใดก็ได้แต่ถ้าคุณคาดหวังเรื่องความรักอยู่หนึ่งไม้เท้านี่คือความสัมพันธ์ใหม่ๆสำหรับท่านที่ยังไม่มีใครส่วนท่านที่คบหากันอยู่แล้วคือการเติบโตไปอีกขั้นของความสัมพันธ์นะครับโชคดีและธาตุไฟยังคงเด่นมากนะ และย้ำว่าดูได้ทุกธาตุทุกราศีแต่ธาตุที่เด่นขึ้นมานี้อาจจะหมายความว่ามีโอกาสส่งผลเร็วกว่าธาตุอื่นอ่าก็ได้เช่นกัน นะครับ ดินน้ำลมไฟดูได้หมดแต่ธาตุไฟเด่นกว่าใครเพื่อนหมายความว่าคุณคนธาตุไฟอาจจะได้ผลลัพธ์ที่เร็วกว่าคนอื่นแบบนี้นะแต่ก็ดูได้ทุกท่าน โอ้โหราชินีเหรียญธาตุดินมาแล้วความหนักแน่นมั่นคงอุดมสมบูรณ์ร่ำรวย Queen of Pentacles ราชินีเหรียญไม่ได้หมายความว่าเปิดไพ่ปุ๊บจะรวยปั๊บไม่ใช่อันนั้นโอเวอร์เราไม่ทำนายแบบนั้นนะครับเราทำนายตามแนวทางสากลคือใบนี้มีแนวโน้มที่การเสี่ยงทายได้ใบนี้คือชีวิตคุณจะมีความมั่นคงมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นการมั่นคงทางทรัพย์สินมั่นคงในเรื่องของชีวิตประจำวันมั่นคงในเรื่องจิตวิญญาณมั่นคงทางจิตใจอะไรก็แล้วแต่แต่ที่แน่ๆคุณมีโอกาสร่ำรวยได้จากความขยันขันแข็งของคุณวันนี้มันประกบกันดีงามเหลือเกินสี่ไม้เท้าราชินีเหรียญ ถ้าคุณไม่ได้คาดหวังเรื่องการครองคู่คุณมีโอกาสประสบความสำเร็จในด้านหน้าที่การงานและการเงินอย่างสูงสุดถ้าคุณคาดหวังเรื่องการครองคู่การมีคู่คุณมีโอกาสแต่งงานย้ำอีกครั้งก็ได้ว่าคุณมีโอกาสแต่งงานครองคู่กับใครสักคนที่คุณเล็งอยู่หรือคนที่คุณคบหาอยู่มีโอกาสสมหวังสูงมากและคุณมีโอกาสได้คู่ดีนะถ้าคุณคนโสดกำลังมองหาใครสักคนคุณมีโอกาสเจอคนโปรไฟล์ดีคนที่มีจิตใจหนักแน่นรักเดียวใจเดียวคิดดีกับคุณถ้าจะถามว่าลึกๆแล้วเขาคิดยังไงกับคุณอยู่คนคนนี้ที่คุณนึกถึงเขาคิดดีกับคุณมากเขามองคุณสง่างามมากไม่ว่าคุณจะเป็นใครก็แล้วแต่นะครับอืมมาดูกัน ขอใบสรุปหนึ่งใบนะครับวันนี้ นิมิตหมายอันดี เขามองคุณอย่างไรลึกๆแล้วเขาคิดยังไงกับคุณ โอ้โห The Hierophant กราบสาธุไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไพ่พระใบนี้เป็นอีกใบหนึ่งที่ดีมากๆไพ่พระนอกจากจะเป็นตัวแทนของความเป็นสิริมงคลแล้ว อีกความหมายหนึ่งคือแต่งงานนะครับ วันนี้มีทั้ง Hierophant ทั้งสี่ไม้เท้า พลังงานแรงชัดเจนมากใครที่วางแผนแต่งงานอยู่มีคู่รักอยู่คุณได้แต่งแน่ๆสมหวังแน่ๆจะช้าจะเร็วแล้วแต่สถานการณ์จริงไม่เท่ากันในแต่ละท่านการดูดวงชะตาเหมือนแผนที่ชีวิตเป็นแนวโน้มชีวิตเอาไว้เป็นประยุกต์ใช้เป็นแนวทางนะไม่ใช่ว่ามันจะต้องเกิดเป๊ะๆกับทุกคนไม่ใช่แต่แนวโน้มคือคุณมีโอกาสครองคู่ครองเรือนแต่งงานสูงมาก Hierophant สี่ไม้เท้าหรือถ้าคุณไม่คิดแต่งงานไม่คิดมีคู่ตอนนี้แปลว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์รักคุณคุณเป็นลูกรักสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดังกล่าวคิดอ่านการใดหยิบจับสิ่งใดมีโอกาสประสบความสำเร็จอย่างสูงมีโอกาสได้เฉลิมฉลองบางสิ่งบางอย่างเร็วๆนี้แล้วกับคำถามวันนี้ลึกๆแล้วเขาคิดยังไงกับคุณบอกได้เลยว่าเขาคิดดีกับคุณมากๆถ้าเป็นเพื่อนกันเพื่อนคนนี้รักคุณมากถ้าเป็นคนที่จีบๆกันอยู่คุณกับเขามีโอกาสลงเอยถ้าเป็นคนที่รักกันอยู่แล้วคบหากันอยู่แล้วมีโอกาสลงเอยแต่งงานสูงมากรับพลังงานดีๆไว้รับไว้เป็นกำลังใจนะครับขออวยพรให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญขอบพระคุณทุกการติดตามและพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ